สวัสดีครับผมชื่อ Kasidit6022533ครับ สอบติดคณะครุอุตสาหกรรมครับสาสาขาสภาพแวดล้อมภายในครับ
ของ
ลาดกระบังครับ
ค่ะ
แล้วก็
และตอนไปสอบนี่สอบวิชาอะไรบ้าง
สอบภาษาอังกฤษแล้วก็วิชาชีพครูแล้วก็ตอนบ่ายสอบภาคปฏิบัติครับ
ภาคปฏิบัติเขาให้ทำอะไร
ก็ให้ออกแบบครับออกแบบอยู่ที่สาขาเราว่าเราสอบสาขาอะไรถ้าสอบสถาปัตย์สถาปัตย์แล้วก็มีออกแบบด้วย
อืม อืม
ออกแบบก็ให้ออกแบบห้องแล้วก็สิ่งประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับสถาปัตย์ครับ
ของไม่และสาขาที่เราไปสอบล่ะคะ
สภาพแวดล้อมภายในก็ให้ออกแบบ ตึกอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับทำให้ชีวิตคนเราดีขึ้นแล้วก็ออกแบบสิ่งประดิษฐ์ก็ได้ที่ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
เวลาที่เขาให้
ให้สามชั่วโมงครับ
สามชั่วโมงแล้วอุปกรณ์นะคะ
ก
เราต้องเตรียมไป็เอง
เตรียมมาเองครับยกเว้นกระดาษ
เอ่อเขาเขากำหนดว่าเราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
ก็อุปกรณ์ที่เราถนัดก็ได้ครับสีน้ำสีไม้หรือว่าแล้วแต่เราอะครับที่เราใช้ถนัด
แล้วเขาให้เวลาสามชั่วโมง
สามชั่วโมงแต่ขอบอกว่าวิชาชีพครูอะครับจะทำเร็วหน่อยเพราะว่าหนึ่งร้อยข้อหกสิบนาทีครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วประกาศผล
ประกาศแล้วครับ
ประกาศแล้วแล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์
อ่าสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ถามอะไรบ้าง
เขาแต่นานมากไปตั้งแต่เก้าโมงสัมภาษณ์บ่ายสามครับ
ต้องไปรอหน่อยเหรอคะ
ไปรอเพราะคนเยอะครับก็สัมภาษณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับก็สัมภาษณ์ก็เตรียมผลงานศิลปะที่เรามีไป
อืม อ๋อเป็นเป็น port เตรียมไป
พอเตรียมไปครับก็แล้วที่เรามีอะครับแล้วก็สัมภาษณ์ก็ไม่เครียดมากก็ ถามว่าพ่อทำงานอะไรแม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีฮาฮา ก็ทาครีมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมแล้วประกาศผลเรียบร้อยแล้ว
ประประกาศแล้วครับแล้วก็
ประกาศแล้วยืนยันสิทธิ์รอยืนยันสิทธิ์เมื่อไหร่คะ
รอยืนยันสิทธิ์ ยี่สิบห้าถึงสิบมกสิบมกรายี่สิบห้าธันวาถึงสิบมกรา
อ๋อก็ยังอยู่ระหว่างการตัดสินใจ
ครับ
แล้วมีลุ้นอย่างอื่นไหม
ก็รอเกษตรครับ
อ๋อโอเคค่ะ
จะขอขอเล่ามอบูได้ไหม
ได้ได้ได้ มอบูไปสอบอะไรมา
ยื่นคะแนนของ ยื่นคะแนนแกดแพทอะครับ
ค่ะแล้วเลือกคณะอะไรไป
ก็ เลือกเขาเลือกสามอันดับใช่ไหมครับแล้วก็
ค่ะ
เราเลือกประวัติศาสตร์นิเทศแล้วก็การตลาดก็ภาคพิเศษเหมือนกัน
ค่ะ
คะแนนเราก็เลือกอันที่ดีสุดอะครับแล้วก็เขาดูเกรดเฉลี่ยด้วย แล้วก็ติดการตลาดเข้าไปแล้วก็สัมภาษณ์
อืม
สัมภาษณ์แล้วก็เขาให้เราคิดคำถามเองแล้วก็ตอบเองครับ
อ๋อคิดคำถามเองแล้วก็ตอบเองค่ะ
เองแล้วก็ตอบเอง
แล้ว
ยากเหมือนกัน
แล้วประกาศผลการสอบสัมภาษณ์
ประกาศก่อนเลยครับก่อนลาดกระบังครับ
แล้วแล้วเราได้ไหม
ได้ครับยืนยันสิทธิ์ก่อนลาดกระบังครับ
แล้วยืนยันไปไหม
ยืนยันครับ
อ๋อยืนยันไปแล้ว
ยืนยันไปก่อนแล้วก็เสียหกพัน
อ๋อ
ซื้อชุดด้วยครับ
เออเออหมายความว่าอ่ะแล้วแล้วถ้าสมมุติว่า
ต้องไปลาออกครับ
อ๋อก็เท่ากับถ้าสมมุติว่าระหว่างอะไรนะบูรพาการตลาดกับอะไรนะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเนี่ยใจยังรักครุศาสตร์อุตสาหกรรมมากกว่า
ใช่ครับก็เราชอบถาปัตย์มาก
ใช่ไหมคะ ก็อ๋อก็อาจจะสละ
เราก็ต้องไปลาออกครับ
เออก็ต้องสละสิทธิ์ของมบูรพา
ไปลาออกทำเรื่องที่นู่นครับ
อ๋อค่ะแต่จ่ายเงินไปแล้วหกพัน
ครับ จ่ายแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ